สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับกัญชากัญชงนะครับ ตามที่มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับกำหนดให้การทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงเนี่ย เป็นเหตุรำคาญซึ่งประกาศฉบับนี้ก็ประกาศและกิจจาไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับ โดย ในข้อ 3 ของประกาศดังกล่าวเนี่ยก็กำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชง หรือพืชอื่นใดนะครับ เว้นแต่พืชที่กฎหมายควบคุมแล้วเนี่ย จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียง หรือผู้ที่ต้อง ประสบกับเหตุนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นเหตุรำคาญนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งก็ต้องตามไปดูในพระราชบัญญัติ การสาธารณสุขนะครับว่าบัญญัติเอาไว้ยังไงนะครับ ซึ่งในมาตรา 27 นะครับก็บอกว่า กรณีเหตุรำคาญเกิดขึ้นหรืออาจเกิดขึ้นในหรือที่ทางสาธารณะนะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ย มีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือนะครับ ให้บุคคลซึ่งเป็นต้นเหตุหรือเกี่ยวข้องเนี่ยระงับหรือป้องกันเหตุรำคาญนั้นในเวลาตามที่ระบุไว้ในคำสั่ง ซึ่งสถานที่ที่เกิดเหตุรำคาญนะครับ นอกจากในที่ทางสาธารณะตามมาตรา 27 แล้วนะครับ ก็ยังรวมถึงสถานที่ของเอกชนด้วยนะครับ ซึ่งก็ระบุไว้ในมาตรา 28 ทีนี้นะครับ ถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยออกคำสั่งเป็นหนังสือนะครับ ให้ระงับเหตุนั้นแล้วยังไม่หยุดไม่ยอมระงับนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะมีบทกำหนดโทษนะครับ อยู่ในมาตรา 74 นะครับว่า ผู้ใดเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ตามมาตรา 27 นะครับ วรรค 1นะครับ หรือมาตรา 28 วรรค 1 หรือวรรค 3 เนี่ยนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งข้อกฎหมายที่กล่าวมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวกับการทำให้เกิดกลิ่นควันกัญชา กัญชงที่ไปรบกวนผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับ